Yeah, what's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah, สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys แม่ตามหน้าปกเลยนะครับ ไม่ได้กำลังทำอาหารอยู่นะ เอามาถือเล่นเป็น prop เฉยๆ <laughs> Ratatouille นั่นเองนะครับผมเรื่องที่ 8 จาก Pixar นะ ถึงคิวของ Ratatouille แล้วนะครับ อาหารฝรั่งเศสนะสตูผักนะ แล้วก็มาทำเป็นการ์ตูนนะ มีแค่ตอนท้ายเองเมนูนี้นะ ชื่อ ออกเสียงไม่ถูกกับฝรั่งเศสมันจะ ratatouille หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่เราก็เรียกกัน ratatouille นี่แหละนะ ไม่ใช่แปลว่าหนูนะ มันคือชื่ออาหารเองนะครับผม ไม่เคยกินเหมือนกัน มีใครเคยกินไหมคอมเมนต์หน่อยว่าอร่อยไหมนะ ใครที่ชอบกินผักน่าจะชอบเละๆสตูผักเหรอ เราเป็นคนจีนน่ะ ก็คิดถึงจับฉ่าย <laughs> ไม่เคยลองกิน ไม่เคยลองทำด้วย แต่ถ้าคลิปเนี้ย นะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้มันพุ่งพุ่งพุ่งไป ถ้ายอดวิวถึงสัก10,000วิว เดี๋ยวจะลองทำ ratatouille ให้ดูแล้วกัน อ่ะเอาหม้อลงไป หม้อไม่เกี่ยววันนี้ไม่ได้ทำอาหาร วันนี้ก็จะมารีวิวนี่เลยครับ เจ้าหมวกนะ ของ chef ลุยทินี่ใช่ไหม หมวกเขาเรียก chef hat นั่นเองนะครับ หมวกทรง chef ไม่มีเสื้อโค้ท chef แล้วนะ ชอบทำอาหาร เคยเปิดร้านอาหาร เคยทำงานในร้านอาหารมาหมดแล้วนะ แต่เสื้อไม่มีแล้วทิ้งไปหมดแล้ว ตามหาหลายชิ้นดูหลายชิ้นเหมือนกันว่าจะซื้ออะไรดีมาสะสมนะแทนเรื่อง ratatouille มันก็มีตุ๊กตาไอ้เจ้าหนู remy มีของเล่นโมเดลมีอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกเฉยๆ พอ search ตามหาไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอกับเจ้าหมวกใบนี้เนี่ยแหละนะครับผม เดี๋ยวหยิบไปดูเลยจะได้เห็นภาพว่าหมวกมันหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยครับ chef hat จาก Ratatouille นั่นเอง ได้มาจาก Disneyland Epcot นะครับที่ฟลอริดาเขาจะมีเครื่องเล่นเป็น Ratatouille แล้วเขาก็จะมีเนี่ย merch พวกสินค้าของเล่นของสะสมของใช้ต่างๆ เกี่ยวกับ Ratatouille ขายอยู่ที่ Disneyland ที่ฟลอริดาเท่านั้นด้วย Disney Store ก็ไม่มีนะ ต้องไปซื้อที่ Disneyland ไม่มีโอกาสได้ไปหรอกนะ ก็จัด eBay ที่เดิมเลยนะครับ ได้มาราคาตกประมาณ 80 เหรียญอะไรประมาณนี้แหละนะ บวกชิปปิ้งนู่นนั่นนี่มาก็ตกประมาณ 3,000 บาทนะสำหรับหมวกใบนี้ แล้วมันก็เป็นสไตล์ที่ของผมชอบสะสมคือ1ต่อ1เป็น prop นะใส่เล่นได้เป็น replica อะไรอย่างเงี้ย มันก็เท่ดีนะ เนี่ยป้ายยังห้อยอยู่เลยนี่ Remy's Ratatouille Adventure คือชื่อเครื่องเล่นนะ ที่ Disneyland Chef Hat featuring Remy with Lights and Sound นะครับ นี่เลยจาก Epcot นั่นเองนะครับ ที่ Disneyland เนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยของอย่างอื่นอีกเผื่อใครสนใจใครชอบเรื่อง ratatouille นะครับเขาก็จะมีเนี่ยตุ๊กตาที่คาดผมเสื้อผ้านะโมเดลของเล่น แล้วก็จะมีที่เจ๋งๆที่เห็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นเหมือนเจ้า remy แล้วก็มีเป็นอีมิลด้วยนะคู่ซี้กันนะครับเป็นเหมือนรถบังคับหุ่นยนต์บังคับนะเป็นรีโมทแล้วก็เป็นแม่เหล็กเราสามารถเอามาติดที่เสื้อแล้วมันก็วิ่งอยู่บนตัวเราได้อะไรแบบนี้ตอนแรกก็ว่าจะจัดอันนั้นแล้วแต่ก็แอบว่าก็ไม่มีอะไรว้าวอ่ะแต่พอเห็นหมวกอันนี้แล้วมันว้าวกว่านะมันว้าวยังไงนะครับผมมันไม่ใช่เป็นหมวกพ่อครัวหมวก chef ธรรมดานะเดี๋ยวขอใส่ก่อน พอดีหัวเลยไม่เคยลองเหมือนกัน นะมันจะมีสายปรับข้างหลัง เนี่ยเป็นตัวล็อกขยายนะขนาดได้เล็กใหญ่แล้วก็จะมีสายรัดคางตรงนี้ด้วยให้มันแน่นขึ้น ข้างในมันจะตันนะแบบนี้เป็นโฟมเพราะว่ามีระบบอยู่ข้างในแล้วก็มีช่องใส่ถ่านนะครับใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนทั้งหมดนะสำหรับหมวกใบนี้เพราะว่ามันมีไฟแล้วก็มีเสียง Light and Sound นั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับเปิดสวิตช์ก่อน on เรียบร้อย นี่เลยแล้วก็จะมีเนี่ยนะโลโก้ ratatouille เนี่ยปักมาข้างหน้า Remy's Adventure ชื่อเครื่องเล่นนะครับที่ Disneyland แล้วก็ข้างๆนี้จะมีรูปเนี่ยเป็นเหมือนสติกเกอร์นะติดมา รูปชีสนั่นเองนะหนูชอบกินชีสอยู่ตรงนี้นี่คือ สวิตช์อีกหนึ่งปุ่มนะเปิดสวิตช์ on ในหมวกแล้วก็ต้องกดปุ่มอันเนี้ยเพื่อให้หมวกนี้ทำงานนะตัวหมวกเนี่ยมันเป็นเหมือนพลาสติกเนี่ย ห่อมาแล้วก็ หุ้มด้วยผ้าเป็นหมวกเหมือน chef นี่เองทรงก็เหมือนที่นะในหนัง chef เขาใส่กันนะครับ กดปุ่มให้ดูเลย เห็นไหมมีอะไรนี่เลยมันมีไฟแล้วก็เป็นเหมือนว่าเจ้า remy เนี่ยอยู่ในหมวกแบบนี้ ก็เหมือนในหนังอะที่ remy ซ่อนอยู่ในหมวก มีแค่นี้เหรอไม่ใช่ นี่เดี๋ยวดูกด อีกหนึ่งทีมันจะมาอยู่ด้านข้างด้วยแบบนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอีกลายหนึ่งยืนถือช้อนอยู่วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ แล้วก็นี่เลยเห็นไหม เจ้า remy โผล่ออกมาจากบนหมวกนี่เลยครับอยู่ในหมวกซ่อนออกมา remy ออกมาเป็นตัวเลย นี่ <laughs> น่ารักมากน่ารักมาก แล้วก็นี่เปิดปุ๊บ อีกโหมดหนึ่งก็คือมันจะมีเพลงนะสไตล์เหมือนอยู่ในร้านอาหารฝรั่งเศส ซาวด์แทร็กจาก ratatouille ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นี่ออกมาแล้ว แต่เราไม่สามารถเอา remy ออกมาเล่นได้นะมันยึดอยู่ขันสกรูอยู่ถือช้อน นะก็เป็นกลไกอยู่ข้างใน นี่ น่ารัก <laughs> คราวนี้ลองใส่เล่น ไม่ชอบไปสายรัดคางเลย แต่คงต้องใส่นะเพราะว่าไม่งั้นเหมือนว่า เดี๋ยวกลัวมันจะล่วงลงมา แน่นอยู่ไม่ร่วงหรอก อ่ะซ่อนไว้อย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> น่ารักดีนะ <laughs> ก็รู้สึกแบบมันมีอะไรแบบขยับขยับอยู่ในหัวนี่แหละ <laughs> น่ารักดีนะ ก็เป็น prop เก๋ๆเลยอ่ะ เท่มากอ่ะ ได้อารมณ์มาก เย้ เดี๋ยวลองปิดไฟให้ดูดีกว่าดูซิว่ามันสว่างขนาดไหนถ้าเกิดเราปิดไฟนะมืดๆ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรมากกับของชิ้นนี้นะครับน้อง remy กับหมวก chef hat จาก ratatouille ใครอยากได้มาสะสมก็ต้องลองหานะตาม eBay กันดูแล้วกันนะครับผมเรื่องต่อไปของ Pixar เรื่องที่ 9 นะครับผมรอติดตามชมได้เลยกับ Wall E นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันครับทุกคนไปละ Peace